สวัสดีค่ะ น้องมิ้วสวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Song นะคะ วันนี้ก็สองอยากจะมา อืม ใช่ นะวันนี้สองอยากจะมาเอ่อเหมือนกับเล่านะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของนมแม่นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ คอนเทนต์นี้หรือว่าการที่จะมาพูดคุยเรื่องของ ของนมเนี่ยสองอยากทำมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำสักที ค่ะแล้ววันนี้ก็เลยคิดว่า เออทำสักทีเถอะนะ ก่อนที่แบบว่านมจะหมดไปแล้วนะคะ จากตู้นมที่เราแบบว่าเก็บไว้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนคุยเรื่องนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่กันก่อน ค่ะทุกคนก็คือเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าตอนนี้นมที่เหลือของน้องมิ้วเนี่ยเหลือมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ก็คือตู้เก็บนมสองตู้ของแม่เองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในว่าเป็นยังไง นี่คือนมที่อยู่ในตู้เล็กนะคะหนึ่งถุงใหญ่เนี่ยสองจะใส่ถุงเล็กเอาไว้นะคะ เจ็ดถึงแปด ถุงนะคะ ถุงละแปดออนซ์
ตู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวว่าจะ ทำการรวมตู้ละนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปอยู่ที่ตู้ใหญ่ตู้เดียว จะได้ประหยัดค่าไฟลงไปอีกนะคะ
ช่วงแรกนะคะ ทุกคนที่สองปั๊มสองจะปั๊มได้แค่ครั้งละเอ่อประมาณสี่ออนมั่งห้าออนมั่งประมาณนี้นะคะ แต่พอช่วงหลังๆเริ่มปั๊มล้วนแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบเยอะมาก นมเริ่มมาแบบว่าสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ค่อยๆเยอะขึ้น จากแค่เคยสี่ออนห้าออนต่อครั้งสองข้างเลยนะคะ รวมกันนะ ก็กลายเป็น เอ่อแปดออนแปดสองสิบหกเนี่ยนะ เคยแบบได้แบบนี้เลยนะ หรือเกือบยี่สิบก็มีนะคะ ทุกคนนะ แบบเต็มกรวยจนต้องเอาไปทีเอาไปเทก่อน เทก่อนแล้วกลับมาปั๊มใหม่แบบเนี้ยก็มีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะสองเนี่ยก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการปั๊มนมนะคะ
ทุกคนคะ
ประสบการณ์การปั๊มนมของสองเอง นะคะ ก็จะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดนึง เพราะว่าคุณลูกก็คือนั่งบนรถกลม แล้วก็วิ่งไปวิ่งมา แล้วก็กำลังพูดคุยต่างๆนานๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะได้ยินเสียงเขาอยู่ตลอดเนาะนะคะอ่ะทีนี้นะคะอย่างแรกนะคะที่เอ่ออยากจะเล่าให้ฟังก็คือเอาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ตั้งแต่คลอดออกมาเลยเนาะ ก็คือเอ่อช่วงแรกนะคะที่สองคลอดสองเนี่ยผ่าคลอดนะคะ ทุกคนไม่ไม่ได้คลอดเองตามธรรมชาตินะคะ ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลวันสองวันแรกที่อยู่นะคะ ก็ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเนาะหลังจากออกมาจาก ห้องผ่าตัด นะคะคุณพยาบาลก็พาลูกนะคะมาเข้าเต้านะคะก็เป็นการเหมือนกับเออกระตุ้นให้น้ำนมมันมาคือตอนนั้นอ่ะสองเองไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่านมน้ำเหลืองเนาะนะคะนมที่แบบเออมีคุณค่าทางโภชนาการนมที่มีประโยชน์ที่สุดของ นมแม่ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะคะตอนนั้นอ่ะคือไม่รู้หรอกว่าลูกกินไปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเขาเข้าเต้านึกออกไหมคะ อ่ะก็เป็นแบบนี้ค่ะก็จะมาทุกๆสามชั่วโมงนะคะคุณพยาบาลก็จะพาลูกมาเข้าเต้า ช่วงที่ลูกไม่ได้มาเข้าเต้าก็คือขอคุณพยาบาลนะคะในการที่จะใช้เครื่องปั๊มนมไม่ใช่เครื่องของตัวเองนะเครื่องของโรงพยาบาลนะคะขอเอามานะแล้วก็ปั๊มก่อนก็ออกนะทุกคนนะออกนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็ออกไม่ได้ออกเยอะนะคะออกนิดๆหน่อยๆออกสักประมาณไม่ถึงออนอะนะไม่ถึงออนนะสองข้างรวมกันประมาณนี้ก็ยังไม่ถึงออนนะคะแต่ก็ออกโอเคแล้วก็ยังรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยๆเนี่ยฉันก็มีนมแล้วล่ะนะแต่ช่วงนั้นก็คือลูกก็เข้าเต้าเราด้วยนะกินนมเสริมที่โรงพยาบาลทำให้ด้วยนะคะก็เป็นแบบนี้จนออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่บ้านนะคะ นมก็ยังน้อยอยู่นะคะนมก็ยังน้อยอยู่ทีนี้พอเรากลับมาอยู่บ้านแล้วอ่ะ ก็คือก็คือสองเนี่ยจะมีสามีนะคะช่วยดูลูกแล้วก็แม่ของสองเองก็มาช่วยด้วยนะคะตอนนั้นก็คือต้องบอกเลยว่าเราอ่ะค่อนข้างสาหัสตรงที่ว่าเราปวดริดสีดวงเราช่วยอะไรได้ไม่เยอะเลยหรือแม้กระทั่งการที่จะนั่งแบบนี้ค่ะแล้วเอาลูกเข้าเต้านั่งให้ลูกกินนมอ่ะนั่งนั่งยาก ต้องซื้อเหมือนเป็นเบาะรองอ่ะทุกคนเบาะรองนั่งเพื่อไม่ให้มันไปกดทับอะค่ะแล้วมันก็เลยแบบว่าโอ้โหหนักมากคือถ้าไม่มีสามีกับแม่ช่วยคือสงตายแน่นะคะแล้วก็เริ่มเครียด อ่ะเกิดความเครียดหลังจากที่ลูกเข้าเต้าแล้วหงุดหงิดแล้วร้องไห้สองก็ไม่อยากให้เขาร้องอ่ะ นึกออกไหมเราก็ใจไม่ดีสองปั๊มล้วนเลยก็คือลูกไม่เข้าเต้าแล้ว นะคะปั๊มล้วนอย่างเดียวเลยแต่ต้องอดทนมากๆสามชั่วโมงปั๊มต้องทำให้ได้ต้องมีวินัยแบบสุดๆนะคะทุกคนแล้วก็ มันเหนื่อยตรงที่บางครั้งอ่ะเราเราจะต้องอุ้มลูกหรือเลี้ยงลูกอยู่มันไม่สามารถ ตรงรอบได้ นะคะมันไม่สามารถเฮ้ยตอนนี้มันครบสามชั่วโมงแล้วมันถึงรอบที่ต้องปั๊มนมแล้วแต่เรายังปั๊มไม่ได้เลยอ่ะลูกยังไม่นอนลูกยังไม่หลับเลยนะคะฉันจะทำยังไงดีคือเราก็เครียดอีกทีนี้ ยิ่งเขาบอกถ้าเครียดนมก็ยิ่งไม่มาอีก นะคะมันหลายอย่างมากนะทุกคนเอาจริงนะคะอ่ะทีนี้ก็เลยวันนี้จะมาบอกว่าแล้วทำยังไงล่ะ อืมพอเป็นแบบว่าคุณแม่ปั๊มล้วนทำยังไงบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คืออาหารก่อนอ่ะพูดถึงอาหารการกินนะคะสิ่งที่สองกิน สองกินอาหารทั่วไปปกตินะคะจะไม่กินอาหารที่จะทำให้ลูก ท้องเสียพวกอาหารสุกๆดิบๆนะคะอาหารดองอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลีกเลี่ยงก็คือไม่กินนะคะแต่อาหารที่ถามว่าอาหารบำรุงน้ำนมกินไหมกินกินอะไรบ้างก็กินกับข้าวหนึ่งเลยแกงเลียงคือกินบ่อยมากกินแกงเลียงนะคะกินแกงเลียงนะกินพวก อาหารที่มีใบกระเพราใบแมงลักนะกินฟักทองกินหัวปลีแบบนี้ค่ะสองกิน นะคะอ่ะก็จะกินวนๆอยู่ประมาณนี้กับอย่างอื่นที่อยากกิน ของทอดถามว่ากินไหม กิน ทุกอย่างคืออันที่อยากกินที่แบบไม่ได้คิดว่าลูกจะท้องเสียค่ะคือกินนิดหน่อยกินพอให้หายอยากนะคะน้ำหวงน้ำหวานกินบ้างเล็กน้อยพอให้หายอยากแต่ว่าไม่ได้กินแบบจริงจังไม่ได้กินเยอะแต่หนึ่งอย่างคือสองเป็นคนไม่ไม่ไม่กินอะไรไม่ดื่มกาแฟ อยู่แล้วนะคะเต็มที่ก็จะเป็นพวก ชาชาเย็นอะไรเงี้ยก็มีบ้างนะคะเพราะว่าแบบโอ้โหบางทีมันเหนื่อยอะทุกคนอยากกินหวานๆบ้างก็มีบ้างนะคะอ่ะทีนี้ นอกเหนือจากอาหารพวกนี้กินอาหารเสริมไหมนะคะอาหารเสริมที่ทำให้แบบบำรุงน้ำนมนะคะกินค่ะ หนึ่งคืออาหารที่เรากินเป็นประจำอาหารหลักนะสองก็คือกินอาหารเสริมสามก็คือสองกินน้ำเยอะมาก อันนี้สำคัญมากๆสำคัญที่สุดเลยนะทุกคนการดื่มน้ำหรือการกินน้ำเนี่ยปกติก่อนท้องสองเป็นคนที่กินน้ำน้อยมากนะแล้วก็คิดว่าเออถ้าท้องแบบคลอดออกมาแล้วฉันจะมีน้ำนมไหมวะอืมก็คิดนะคะทุกคนสรุปคือ มีเพราะสองกินน้ำเยอะกินน้ำครั้งหนึ่งอะแทบจะเป็นขวดแบบขวดลิตรลิตรครึ่งมั้ง นะกินเกือบหมด แล้วมันเหมือนกับมันกระหายทุกรอบนะคะทุกรอบที่จะปั๊มอะ น้ำกินตอนไหนบ้างน้ำกินตอนก่อนที่เราจะปั๊มนะคะทุกคนและก็สองกินน้ำอุณหภูมิห้องนะคะหรือถ้าเป็นไปได้สองก็จะกินน้ำอุ่นนะคะแต่ว่าถ้าน้ำอุณหภูมิห้องก็คือน้ำปกติเรามันคือกินได้เลยนะคะสองก็กินอันนั้น นะคะมันกินได้เยอะด้วยนะสองก็กินอันนั้นนะกินก่อนปั๊มปั๊มเสร็จนะปั๊มเสร็จกินอีกน้ำยิ่งกินน้ำเยอะแค่ไหนนั่นคือน้ำที่จะเอาไปผลิตนมได้มากเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือจากประสบการณ์ตรงนะแล้วก็ไปอ่านมาด้วยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะทีนี้เดี๋ยวสองจะมา เอ่อพูดถึงอุปกรณ์ที่สองใช้ในการปั๊มนมนะคะสองใช้ อยู่สอง รุ่นนะครั้งแรกเลยตอนที่ซื้อมานะซื้อตั้งแต่ตอนยังไม่คลอดก็ยังไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกนะนะด้วยความที่เราเงินไม่เยอะไงทุกคนเราก็คิดแค่ว่าเอออันนี้เป็นเครื่องปั๊มนมใช่ไหมเราก็เลยเฮ้ยถูกดีว่ะเห็นเขาไลฟ์สดขายอ่ะเราก็ไป F มา ซี เอฟ มานะคะก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะทุกคน รุ่นนี้มันถูกดีนะคะแต่ก็คือใช้ช่วงแรกนมออกน้อยที่มันออกน้อยเพราะอะไรด้วยความที่เราไม่มีความรู้ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเวลาเลือกเครื่องปั๊มนมน่ะเราควรเลือกไอ้ที่มันมีกรวยแล้วมันพอดีกับนมเราด้วยพอดีกับหัวนมเราด้วยมันถึงจะทำให้เราไม่เจ็บ นะคะแล้วนมก็ออกเยอะขึ้นกรวยข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน อันนี้มันก็คือมันใหญ่นะกรวยมันใหญ่กว่าหัวนมของสองนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะด้วยความที่เจ็บใช่ไหมสองก็เฮ้ยทำไงดีก็ซื้อกรวยซิลิโคนมาเพิ่มนะคะช่วยได้ไหม ก็ยังเจ็บอยู่ นะคะก็ยังเจ็บมาตัวที่สองนะคะที่สองใช้ยังคงคอนเซปต์ถูกเหมือนเดิมนะคะคือสองใช้ตัวนี้นะคะทุกคนไม่ได้รับค่าโฆษณาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะแค่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือสองใช้ตัวนี้นะคะของ Little Baby นะกรวยยังคงเป็นกรวยแบบนี้นะคะยังคงเป็นกรวยแบบนี้ ที่สองซื้อใช่ไหมหนึ่งคือมันถูกแล้วก็เอ่อ มีความคิดอีกอย่างหนึ่งว่าก็คือเราจะซื้อกรวยแบบ hand free มาใส่ด้วยเพราะว่าเด็กทุกคนคือตอนที่เราปั๊มน่ะตอนกลางคืนน่ะมันง่วง ง่วงมากๆแล้วเราก็จะต้องแบบนั่ง อย่างเงี้ยแล้วคือบางทีต้องต้องจับเอาไว้ให้มันแน่นนะคะแล้วก็คือมันก็มักจะหลุดมืออยู่บ่อยๆ นมมันก็ออกไม่ดีนะคะสองก็เลยโอเคงั้นตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะซื้อกรวยแบบ hand free ด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นกรวย ที่แถมมานะคะ นะอันนี้คือกรวยที่เขาแถมมานะจากของอันนี้นะคะ อ่ะ แล้วเขาก็เหมือนจะมีอันนี้แถมมาให้ด้วยนะแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอ่ะกดเปิดตรงนี้ นะคะกดเปิดตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นโหมดกระตุ้นจี๊ดก่อนนะคะโหมดกระตุ้นจี๊ดพอเรากดตรง วนตรงนี้ปึ๊บปั๊บ นะคะอ่ะก็เป็นกระตุ้นอีกเหมือนกัน นะคะอ่ะกระตุ้นเราต้องกระตุ้นก่อนนะทุกคนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ถ้ากดตรงนี้ปึ๊บมันก็จะเริ่มปั๊ม นะปั๊มแบบจริงจังเสร็จปุ๊บมันก็สามารถเลือกระดับได้นะคะว่าจะเอาแรงแค่ไหนอ่ะถ้าต่ำสุดก็จะอยู่ที่หนึ่งสูงสุดนะคะ
จะอยู่ที่ระดับเก้า สองไม่เคยใช้ถึงนะทุกคนนะคะ ค่าโดยปกติแล้วเนี่ย เปิดมาปุ๊บเขาจะอยู่ที่สี่ สองก็จะอยู่แค่สี่เนี่ยค่ะ จะใช้วิธีการก็คืออาจจะ ปรับเหมือนกับว่าปรับให้แบบปั๊มไปด้วย วนกลับมากระตุ้นจี๊ดด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือวิธีการที่จะทำให้นมของเรานั้นออกดียิ่งขึ้นนะคะอ่ะก็หมุนวนแบบนี้ไป ทีนี้หนึ่งรอบของเขาเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วสองเนี่ยก็คือจะปั๊มครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือสองรอบเลยนะทุกคนนะทีแรกที่สองปั๊มด้วยความที่ไม่รู้ใช่ไหมแรกๆสองก็ปั๊มแค่ยี่สิบนาทีนะสามสิบนาทีอ่ะแต่สองลองเอ้ยลองขยับเวลาขึ้นมาเฮ้ยมันก็ออกนะแล้วมันก็ได้เยอะขึ้นด้วยนะคะสองก็เลยเอองั้นเอาสองรอบไปเลยเพราะว่าไม่ต้องนั่งจับเวลามันตัดรอบของมันเองพอมันหมดรอบแรกเราก็กดเปิดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นรอบที่สองนะคะสองกลับมาแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้เดินไปหยิบกรวยแบบ hand free มานะคะซึ่งมันก็มีมากมายเยอะแยะเลยนะคะทุกคนถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ตามความสะดวกทางด้านการเงินของทุกคนนะคะมันมีอยู่ในทั้งเพจ Facebook ก็มีใน Shopee Lazada Lazada มีหมดเลยนะคะก็ไปเลือกสรรกันนะทีนี้เดี๋ยวสองจะมาให้ดูอันที่สองใช้นะคะสองใช้จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นะคะนี่สองซื้อมาในราคาไม่แพงมากนะคะราคา หนึ่งพัน เก้าสิบ บาทหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทประมาณนี้ค่ะไม่เกินจำราคาไม่แม่นนะแต่ไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ ค่ะทีนี้ตอนที่สองซื้อเขาก็แนะนำว่าให้ซื้อกรวย มาลดขนาดด้วยถ้าสมมุติว่ามันไม่พอดีนะคะกับ หัวนมของเราเพราะว่าถ้ามันไม่พอดีมันก็จะทำให้เราเจ็บได้นะคะหรือไม่มันก็คือจะทำให้นมออกได้ไม่ดีมากเท่าไหร่นะคะอ่ะทีนี้สองก็ถามเขาใช่ไหมเขาก็ให้เราวัดหัวนมของเรานะคะแล้วก็บอกขนาดไปว่ากี่เซนแบบนี้ค่ะเขาก็จะบอกว่าของเขามีกรวยขนาดเท่าไหร่ให้เลือกนะคะแต่ถ้าของใครพอดีแล้วนะขนาดเนี้ยเขาอะค่ะถ้าของใครพอดีแล้วนะคะก็ไม่ต้องซื้อตัวนี้เพิ่มแต่ของสองก็คือไม่พอดีนะสองต้องลดให้มันเล็กลงนะคะอ่ะทีนี้วิธีการก็คือเราก็คือจะใส่ตัวนี้ค่ะเข้าไปในนี้ นะคะใส่เข้าไปในนี้ นะเพื่อลดขนาดของมันนั่นเองวิธีการก็คือใส่เข้าไปในฟึบในเสื้อในเราได้เลยนะคะไอ้ตรงฟองน้ำเรามันก็จะปิดครึ่งไว้แบบนี้นะคะก็สบายมากๆเพราะมือสองข้างเราไม่ต้องคอยจับกรวยแล้วจะสามารถทำอย่างอื่นได้นะคะซึ่งสองเคยปั๊มนมด้วยขับรถไปทำงานด้วยนะหรือปั๊มนมด้วยนั่งพิมพ์งานทำงานหรือเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยได้นะคะถ้าเราซื้อมาเขาก็จะแยกมาเป็นชิ้นแบบนี้
นี่คือชิ้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรวยเนาะ ก็จะมี อันเนี้ยนะคะ น่าจะเป็นเนี่ยค่ะโยกให้มันออกมีตัวนี้มีตัวนี้ อันนี้ก็จะใส่ตรงนี้ นะคะใส่แบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวลดขนาดเนาะอันนี้นะคะก็จะใส่ตรงนี้ นะใส่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใส่กับนี้ก็คือประกอบอะไรทุกคนนะคะก็คือเขาก็จะแยกมาให้ประกอบเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้เหมือนที่สองให้ดูนะคะหน้าตาแบบนี้คือสะดวกสบายมากนะคะอันนี้แนะนำเนาะ
ง่วงมากจริงๆอะทุกคนการมานั่งปั๊มนมสามชั่วโมงปั๊มสามชั่วโมงปั๊มและถ้ายิ่งเราตกรอบ นะคะถ้าเราตกรอบมันก็จะทำให้น้ำนมเนี่ยมาน้อยไม่ได้มาแบบสม่ำเสมออะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือพยายามจะไม่ตกรอบ
ไงจะทำยังไงไม่ให้เครียด มันทำยากอะเพราะมันคิดอะมันกังวลนึกออกไหมคะก็มันไม่ได้ปั๊มก็เลยมาพอพอมันผ่านจุดนั้นมาแล้วก็เลยมองย้อนกลับไปว่าอ๋อบางครั้งอะเราตกรอบไปแล้วอะก็ไม่ต้องเครียดกับมันพอมันถึงจังหวะที่จะปั๊มได้ก็แค่ให้เรารีบกลับมาปั๊มแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องไปเครียดกับมันมากสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องปั๊มแปดรอบใช่ไหมได้เจ็ดรอบก็โอเคละหรือได้หกรอบก็โอเคละนะคะแต่อย่าแบบหายไปแบบแล้วก็ไม่ปั๊มอะไรแบบเนี้ยนะพยายามเลยถ้าสมมติว่าลูกหลับแล้วแล้วเรามีเวลาเราก็กลับมาปั๊มนะคะอันเนี้ยการปั๊มสม่ำเสมอนะคะจะช่วยทำให้น้ำนมเรามาเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวสองจะเล่าให้ฟังว่าเนาะสาเหตุ สาเหตุที่สองหยุดปั๊มนะคะเพราะว่าพอเราต้องกลับไปทำงานนะคะการที่เราจะมาปั๊มให้ได้รอบตามเดิมนะคะมันก็ลำบากนะคะมันเหนื่อยคือเราทำงานเหนื่อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันไม่ได้มีเวลาที่จะมาปั๊มตามรอบเหมือนเดิมได้รอบมันก็ค่อยๆลดลงลดลงนะคะจากเดิมทีเนี่ยเคยปั๊มได้วันละแปดครั้งแปดรอบใช่ไหมคะมันก็ลดลงมาเหลือเจ็ดเหลือหกเหลือห้าเหลือสี่เหลือสามเหลือสองจนก่อนที่จะหยุดนะคะทุกคนสองเหลือปั๊มวันละครั้งเองอะ ปั๊มครั้งเดียวตื่นเช้ามาปั๊มหนึ่งครั้งจบพอทั้งวันไม่ปั๊มอีกแล้วด้วยความที่พอสองเริ่มค่อยๆลดรอบลดรอบลงมาแบบนี้ค่ะเรื่อยๆจึงทำให้วันที่สองลดรอบปั๊มหรือหยุดปั๊มอ่ะก็คือสองจะไม่คัดเต้าก็คือจะไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะคะเพราะว่าสองได้ทำการลดรอบลงมาเรื่อยๆนะคะไม่จะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเคยปั๊มวันละสี่รอบแล้วพอฉันจะหยุดแล้วฉันหยุดเลยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราจะปวดนะคะทุกคนมันจะปวดมากๆเลยนะคะเพราะว่าสองเคยที่แบบว่า เหมือนกับทำงานต่อเนื่องมันไม่ได้ปั๊มข้ามไปหนึ่งรอบข้ามไปสองรอบแบบนี้ค่ะโอ้โห ยังกับลูกมะพร้าวอ่ะทุกคนมันปวดมากมันตึงมากคือใหญ่มากแบบชนิดที่ว่าเกิดมาไม่เคยคิดว่านมจะใหญ่ได้ขนาดเนี้ยนะคะนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าจะหยุดปั๊มเนาะก็ ค่อยๆลดรอบลงนะคะอย่าหยุดเลยทันทีมันจะปวดนะคะทุกคนมันจะอักเสบนะบางคนอักเสบถึงขั้นต้องไปหาหมอเลยนะคะเป็นไข้กันเลยนะเพราะฉะนั้นค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเป็นประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่คนนี้ด้วยนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องมิ้วด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย